สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพิกา สิงห์วิสุทธิ์นะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการตรวจสอบกิจกรรมโลจิสติกส์ค่ะ 1นะคะ องค์ประกอบหลักของการตรวจสอบโลจิสติกส์นะคะ การ ตรวจสอบโลจิสติกส์นะคะ ควบคุมไป กิจกรรมหลายๆด้าน โดยมุ่งเน้นไปทางการวิเคราะห์ การประเมินอย่างเป็นระบบนะคะ แล้วก็ 2นะคะ การตรวจสอบค่าระหว่างสินค้านะคะ จะเริ่มด้วยการ เช็คความถูกต้องของค่าใช้จ่ายค่ะ ตรวจสอบว่าอัตราค่าขนส่งค่าธรรมเนียมและค่า ใช้จ่ายอื่นๆนะคะ เป็นไปตามสัญญา และไม่มีการเรียกเก็บเงินซับซ้อน แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูล สร้างรายงานโดย ละเอียดนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมการขนส่ง เช่น แนวโน้มการจัดส่งประสิทธิภาพของผู้ให้ บริการและการขับเคลื่อนต้นทุนนะคะ ประโยชน์นะคะ ช่วยในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นะคะ เกี่ยวกับการเลือก ผู้ให้บริการขนส่งและ การเจรจาสัญญานะคะ 3นะคะ การ จัดการสินค้าคงคลังค่ะ คือการติดตามแบบเรียลไทม์นะคะ ตรวจสอบความสามารถในการ ติดตามสินค้าเข้าและออกคลังสินค้าค่ะ อัตราการหมุนเวียนสินค้านะคะ วิเคราะห์อัตราการหมุนเวียนสินค้าคงคลังเพื่อ ว่า มีการ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหรือ มีการล้นสต็อกหรือไม่นะคะ การพยากรณ์ความต้องการนะคะ คือประเมินความแม่นยำของการพยากรณ์เพื่อจัดซื้อและ บริหารสินค้าคงคลังอย่างเหมาะสมค่ะ 4นะคะ ประสิทธิภาพในการทำงาน ในการดำเนินงานนะคะ ก็คืออัตราความแม่นในการ เช็คคำสั่งซื้อ วัดจากจำนวนคำสั่งซื้อที่ส่งได้ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะ ต้นทุนรวม การควบคุมการ ลดต้นทุนในทุกกิจกรรมของโลจิสติกส์นะคะ เช่นการขนส่ง การจัดเก็บ และการบรรจุค่ะ ด้านเวลาก็วัดระยะการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนนะคะ การใช้เทคโนโลยีก็ ประเมินการใช้เทคโนโลยี เช่น GPS เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มความรวดเร็วค่ะ 5นะคะ การจัดการความสัมพันธ์ของลูกค้านะคะ การ ย้อนกลับ การให้บริการลูกค้า ประเมินคุณภาพ การบริการลูกค้านะคะ สนับสนุนโลจิสติกส์ย้อนกลับนะคะ ก็ตรวจสอบกระบวนการ จัดการสินค้าที่ถูกส่งคืนนะคะ 6นะคะเครื่องมือและเทคโนโลยีในการตรวจสอบนะคะการตรวจสอบต้องใช้เอกสารและข้อมูลที่ เกี่ยวข้องในการนำเข้า จัดซื้อการ ขนส่งและการจัดการคลังสินค้านะคะเพื่อ ความถูกต้องและประสิทธิภาพค่ะเอกสารที่สำคัญนะคะก็ เอกสารที่ใช้ในการตรวจสอบนะคะก็จะมีใบเสนอราคา เซ็น อ่า ใบเสนอราคาใบสัญญาใบแจ้งหนี้ ใบตราสินค้า บัญชีรายละเอียดบรรจุหีบห่อนะคะใบอนุญาตหรือใบรับรองการนำเข้าค่ะ ใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้านะคะแล้วก็เอกสารอื่นๆนะคะเช่น เอกสารแสดงผลรวมส่วนผสมนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ